ว่าน้องอิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มะยัง ภันเต
ปุผานิจา
ปุปผานิจะ
ทูปะ
ธูปะ
ทีปานิ
ทีปานิ
สัปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อัมหากัง
กัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมของเป็นบริวาร
พร้อมของเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุเอาเลยต่อทั้งหมดนะ สาธุเอาน้ำมาทีนี้ น้ำมาจะได้กรวด
อ่ะ ของเราของหนัก
ตั้งใจนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวัน
ตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัน
ตารวน
ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ยัญญโคทาคินา
ทินาสังกามิสุปฏิทิตาทีขยตังอิทายันสถานโสปะกัมปติโสยาติธัมโม
จายังนิทา
สิโตเปตานบูชาจกตาอุราราปลัญญบีโคนมโนปฏินังตุมหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
ชยันโตโพธิยาโมเล
สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเก
สีเสปต
วิปุคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคามปโตปโมทติสุนาคตังสุมังค ลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน
สุโมโหโตจะสุยิตัง
พมจาริสุปทากินัง
กายกัมมัง
วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเต
ปาทา
กิเน
อรหังสัมมาลาภะกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ